เปิดตัวอย่างอลังการกันไปกับเจ้า Google Pixel 5 แล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆ ในรอบนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสือเสือนะครับก็อยากจะมาอัปเดตนะครับฟีเจอร์นะครับเด่นๆของเจ้า Google Pixel 5 เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยคาดไม่ถึงจริงๆนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือถ้าเกิดว่าทุกคนติดตามข่าวสารของเจ้า Google Pixel เนี่ยนะครับก็ Google Pixel 5 เนี่ยก็ได้เปิดตัวอย่างอลังการไปเมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฟีเจอร์เด่นๆเนี่ยแล้วก็ราคาเนี่ย699เนี่ยถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 22,000 บาทเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่สนใจเนี่ยนะครับคือเครื่องในเมืองไทยเนี่ยคือมันไม่มีศูนย์แล้วก็ไม่มีการรองรับการรับประกันแต่อย่างใดฉะนั้นคือเวลาหิ้วเข้ามาเนี่ยก็ต้องรองรับความเสี่ยงกันเองนะครับแต่ว่าถือว่า Google เนี่ยทำการบ้านเนี่ยออกมาได้ดีมากๆเพราะว่าเจ้าตัวฟีเจอร์ล่าสุดเนี่ยที่ผมจะมาบอกเล่ากันให้ฟังเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัว wireless charging เพราะว่า ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เจ้าตัวสมาร์ทโฟนมาเนี่ยนะครับสำหรับตัวที่มี wireless charging เนี่ยส่วนมากเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกกันหมดเพราะว่ามันจะต้องรองรับเจ้าตัวสำหรับ wireless charging ใช่ไหมครับแต่ว่าทาง Google Pixel 5 เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยด้านหลังของเขาเองเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเมทัลนะครับตรงนี้เนี่ยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเจ้าตัว Google Pixel 5 อย่างมากแล้วก็ยังรองรับเจ้าตัว wireless charging ด้วยสำหรับวิธีการที่เขาทำเนี่ยนะครับก็คือก็มีการวาง เจ้าตัว wireless charging นะครับแล้วก็มีการวางเจ้าตัว metal frame นะครับหรือว่าเป็นพวกแผ่นเหล็กนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเกือบจะมาทำงานด้วยกันเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าเขามีใส่เทคโนโลยีของทาง Google เองชื่อว่า BioResin นะครับตรงนี้เนี่ยซ้อนทับอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เวลาที่เราจับไปเนี่ย BioResin เนี่ยความหมายของมันเนี่ยจริงๆก็คือพลาสติกนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นพลาสติกบางๆเนี่ยเวลาที่เราจับเจ้าตัว Google Pixel 5 เนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหมือนจับกับแผ่นพลาสติกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้านในไส้ในของมันเองเนี่ยนะครับเป็น เมทัลนะครับเป็นโลหะทั้งหมดเวลาที่เรา เหมือนมันจะย้อนกลับไปเหมือนมือถือที่เราเคยใช้สมัยก่อนเนี่ยคือมันทนทานมากๆก็คือเพราะว่าด้านหลังมันเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับดีงามมากๆของทาง Google 5 นะครับแล้วก็ผมคิดว่าอยากจะให้มือถือรุ่นอื่นๆเนี่ยทำตามด้วยเหมือนกันแล้วก็ส่วนไอ้ข่าวหนึ่งนะครับก็คือสำหรับเจ้าตัว soli radar นะครับแล้วก็ตัว Motion Sense เนี่ยที่เขาตัดออกไป จากเจ้าตัว Google Pixel 5 เนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายแต่ว่าทาง Google เนี่ยออกมาบอกเองนะครับว่าสิ่งที่เขาพยายามต้องตัดฟีเจอร์บางส่วนออกเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของราคาเขาอยากจะทำให้ราคาเนี่ยมันน่าจับต้องนะครับมากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ย Google เนี่ยออกมายืนยันเองว่าสำหรับในอนาคตนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะเอาเจ้าตัว Motion Sense แล้วก็ตัว soli radar เนี่ยกลับมาอย่างแน่นอน ส่วนเหตุผลนะครับหลักๆเองเนี่ยที่ทาง Google นะครับใช้เจ้าตัว wireless charging style นี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะลดขนาดของเจ้าตัว Google นะครับ Pixel 5 ลงให้มันบางลง เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับในปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัว Google Pixel 5 เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่กว่า นะครับสำหรับเจ้าตัวถ้าเทียบกับเจ้าตัว Google Pixel 4 นะครับตรงนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะลดขนาดลง ถ้าเกิดว่าเรากลับไปดูจริงๆเนี่ยขนาดทั้ง bezel ต่างๆเนี่ยบางลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยิ่งด้านหน้าเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าด้านหน้าของเจ้าตัว Google Pixel 5 เนี่ยสวยมากๆนะครับยังไงวันนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Google Pixel 5 น่าสนใจไหมในราคานี้นะครับได้ IP rating ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับการันตีว่าได้รับ การอัปเดตอย่างแน่นอนเนี่ย3ปีนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับแรม8กิกมาอย่างแน่นอนสวยงามมาก แล้วก็ Snapdragon อย่างแน่นอนเพราะว่า Google เองนะครับทุกคนมีความเห็นกับเจ้าตัว Google Pixel 5 เนี่ยยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดผมวันนี้ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ วันนี้เสือเสือเสือนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน นะครับ ยังไงช่วงนี้ยังต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยสวัสดีครับ แชร์ subscribe.